สวัสดีครับ สาระพันคลิป เรามาเรียนรู้กลไกมั่งนะครับ ควบคู่กันไปกับไฟฟ้านะครับ ต้องขออภัยในบางคลิปที่เสียงขาดหายจาก ผลของสนามแม่เหล็กนะครับ อย่างคลิปเวฟร้อย นะครับ พูดไปพูดมาสตาร์ทเครื่องเกิดสนามแม่เหล็ก มารบกวนสายหูฟังนะครับ สายลำโพงนะครับ เสียงหายเลย นะครับ กรณีอย่างนี้นะครับ คันสตาร์ทคลิกสตาร์ทไม่ได้นะครับ เพราะว่า ใช้ไปนานๆนะครับ หลายท่าน แทบจะทุกคนแล้วครับ เพราะว่า น้ำหนักรถการที่จะคลิกสตาร์ทเท้านี่จะต้องยกรถ นะครับ ตั้งขาคู่นะครับ ขาตั้งคู่ แต่ด้วยน้ำหนักนะครับ สุภาพสตรียิ่งแล้วเลย แม้แต่สุภาพบุรุษบางท่านก็ยังยกไม่ไหวนะครับ น้ำหนักรถเยอะนะครับ ช่วงท้าย ปล่อยไปนานๆเมื่อแบตเตอรี่มีปัญหานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เราบางที การที่เราเป็นช่างก็อาจจะแนะนำว่า service หน่อยไหม เวลามีปัญหาจะได้คลิกสตาร์ทได้นะครับ ตอนนี้ผมถอดน็อตออก หมดแล้วระยะดูสังเกตระยะการออกแบบของ Honda นะครับ ระยะน็อต จะอยู่ระยะที่ เพื่อใกล้เคียงนะครับ ความยาวของน็อตที่ล็อกก็ เท่าๆกันนะครับ แต่จะมีตัวหนึ่งที่ยาวกว่าเพื่อนก็ตัวนี้นะชอบลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ กรองอากาศอยู่ข้างๆนี่ก็ถอดมาเป่าด้วยนะครับ เมื่อมีการ service มีน็อตบางตัวที่อาจจะ บางก็ต้องใช้เครื่องมือ ตัวทีธรรมดา ตอนนี้ผมใช้บล็อกขันบล็อกไฟฟ้านะครับ เพื่อนำออกมาหล่อลื่นด้วยน้ำมันเครื่องเฉยๆนะครับ แล้วให้คันสตาร์ทนี่ มีการคืนตัวนะครับ จากนั้นใช้ค้อนเคาะออกนะครับ ตอนนี้ ถอด2รอบแล้วมีอะไรรบกวนก็ถ่ายทำใหม่นะครับ ตอนนี้ออกแล้วนะครับ ปะเก็นอาจจะขาดนะครับ ก็ อาจจะต้องมีการปะเก็นนี้มีหน้าที่กันน้ำนะครับ กันน้ำเข้านะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับ ส่วนที่จะต้อง ทำการ service นะครับ มีตรงไหนบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ เฟือง สตาร์ทมันแห้งนะครับ ไม่ควรใช้จระบีนะครับ ใช้น้ำมัน หล่อลื่นนะครับ แบบนี้ ไม่ต้องถอดตัวนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องถอดฝาครอบ ก่อนที่จะทำความสะอาดใช้ลมเป่าทำความไล่ฝุ่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะหล่อลื่นนะครับ กรองอากาศด้วยนะครับทีหลังครับ เฟืองชุดเฟืองสะพานอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องหล่อลื่นด้วยเพราะว่า อันนี้ฝาครอบนะครับถอดฝาครอบออกมา ฝาครอบก็จะมีบุชนะครับตรงนี้หล่อลื่นด้วย นะครับ เฟืองสะพานนะครับ ที่ต่อ แรงส่งมาจากมอเตอร์สตาร์ทนะครับ เห็นไหมครับก็จะแห้ง หล่อลื่นด้วยบุชนี้ด้วยนะครับข้างในมีแหวนไหมครับระหว่างถอดมีแหวนร่วงลงไปนะครับทำลายสายพานขาดได้นะครับ ไม่มีก็แล้วไปนะครับอาจจะมีแล้วถอดหลายครั้งช่างทำหาย ยามาฮ่ามีนะครับฮอนด้าไม่มี ชุดนี้ก็หล่อลื่นเพียงเล็กน้อยอย่าเยอะนะครับเดี๋ยวน้ำมันเครื่อง หลุด ไปโดนสายพานเดี๋ยวลื่นนะครับอาจจะลื่น ไม่นานนะครับไม่แต่ว่าก็ใส่พอประมาณนะครับน้ำมันเครื่อง หล่อลื่นพอประมาณนะครับ ผมใส่เข้าไปตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยว ทำให้มันคืนตัวนะครับมีเฟืองใหญ่ เฟืองใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับฝา cover อยู่ก็ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับเดี๋ยววางกล้องก่อน ตัวนี้ก็เป็นอยู่ลักษณะอยู่ในบุชนะครับบุช กดคันสตาร์ทให้เฟือง สตาร์ทตัวนี้ยกตัวขึ้นมานะครับเพื่อจะหยอดน้ำมันเข้าไปในบุชได้นะครับ แล้วก็แตะๆตามเฟืองนี้นิดหน่อยนะครับเฟืองสตาร์ทตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวก็ใช้มือหมุนไปหมุนมาให้มันเด้งตัวได้นะครับ ตัวนี้ก็ สปริงลังนี่ต้องอยู่ในร่องนี้นะครับตอนประกอบนะครับ จะถอดออกก็ได้นะครับถอดออกมาหล่อลื่นก็ได้นะครับ นี่นะครับคืนตัวแล้วนะครับก็ น้ำมันใส่หน่อยไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ไม่ควรใช้จาระบีนะครับเพราะว่าจาระบีจับฝุ่นนะครับ จับฝุ่นดีกว่าน้ำมันนะครับน้ำมัน แค่นี้ก็พอนะครับก็อีกหลายร้อยกิโลนะครับก็จะเป็นอีก หลายพันกิโลนะครับ ลูกปืนประคองด้านหลังนะครับ หล่อลื่นหน่อยครับเดี๋ยวแตกลูกปืนตัวนี้แตกแล้วตีออกต้องใช้เทคนิคนะครับ เบอร์อะไรจำไม่ได้ ถ้าแตกนะครับก็ต้องใช้เทคนิคในการเอาออกเพราะว่าไม่มีพื้นที่ส่ง นะครับ โอเคฝาครอบจบนะครับจบ ลองคลิกดูนะครับ เห็นไหมครับเฟืองนี้จะต้องอยู่ในร่องนะครับเฟืองสปริงประคองนะครับ โอเคปกติแล้วนะครับตัวนี้ต่อไปเป็นเฟืองสะพานนะครับเฟืองสะพาน นี้เห็นไหมครับ ยืดหดได้นะครับอาจจะใส่เล็กน้อยนะครับข้างใน ไม่เยอะนะครับ ข้างนอกนะครับ บูท เฟืองที่ เฟืองตามมอเตอร์สตาร์ทนะครับตัวนี้ เรียบร้อยตรงนี้มีบูทหยอดหน่อยนะครับ ตัวนี้ส่งไป บูทด้านใน หยอดตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ประกอบนะครับ ประกอบเฟืองสะพานหลังจากโดนน้ำมันนะครับ ก็จะทำให้มอเตอร์สตาร์ทลื่นนะครับไม่กินกระแส สตาร์ทได้หลายๆครั้งนะครับถ้าหากไม่มีหล่อลื่นก็ มอเตอร์ก็จะฝืดนะครับออกแรงเยอะก็กินกระแสแบตเตอรี่ก็หมดนั่นเอง นะครับพอจะวกกลับมาสตาร์ทเท้าอ้าวสตาร์ทค้างอีกก็จะเป็นอย่างนี้แทบทุกคันนะครับ ถ้าหากว่าพอมีพื้นฐานทำเองได้นะครับ ประกอบแค่นี้ครับ cover นะครับการเฟืองสะพาน หลุดออกมาก็จะมาชนกับยาง กันกระแทกตัวนี้นะครับ ยางกันกระแทกตัวนี้บางคันหลุดนะครับ ประเก็น กันฝุ่นกันน้ำนะครับ ทาทรีบอลได้ก็ทานะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับเฉยๆเดี๋ยวถอดออกมาทาอีกรอบหนึ่งนะครับ สุดท้ายประกอบนะครับก็จะมีน็อต ใส่ให้หมดครับมีตัวนี้ยาวกว่าเพื่อนนะครับ ลองก่อนนะครับประคอง ใส่เข้าไปสัก 2-3 ตัวนะครับ ลองคลิกสตาร์ทดูก่อนนะครับว่า มีการคืนตัวหรือไม่ของคันสตาร์ทนะครับ โอเคนะครับใช้ได้เราก็ใส่น็อตครบต่อไปเป่า ถอดกรองอากาศแถมไปด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กันนะครับ ผมถอดไว้แล้วนะครับ ก็จะเจอสิ่งสกปรกนะครับ ตรงหม้อกรองตัวในนะครับดูสิครับ มีการ service เสริมนิดหน่อยนะครับถ้าอย่างนี้เราแนะนำ เจ้าของรถเปลี่ยนกรองได้นะครับไม่เปลี่ยนก็แล้วไปก็บอกเหตุผล มี ถ้าสกปรกนี้มีผลยังไงนะครับก็ทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดยาก กินน้ำมัน นะครับแล้วก็ เมื่อติดยากแบตเตอรี่ก็ สตาร์ทกินไฟกินกระแสนะครับ สตาร์ท หัวเทียนก็จะดำ เพราะว่าส่วนผสมหนานะครับมีหลากหลายอาการนะครับ จริงๆแล้ว Honda ออกแบบกรองกระดาษตัวนี้ออกมาเป็นลักษณะ ไม่ให้ทำความสะอาดนะครับมีสารเคลือบนะครับใน Super X นะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนเท่านั้นนะครับเพราะสารเคลือบ หมดประสิทธิภาพนะครับทำให้อายุการใช้งานเครื่องยนต์สั้นลงนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการ service เล็กๆน้อยๆในด้าน mechanic นะครับ เดี๋ยวมันก็โยงหาไฟฟ้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ